กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่หกสิบสามวันที่สามตอนที่สอง ที่สิบบทสวดมหาสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภวาสังเกเรเรเรมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะรติปัตตเมเตหิภิกขุสเตหิสเวรันตหิสัทธาหิสันโลตากุติเทวตาเยปีนะสันนิตาโหติภควันตังสัญญาณภิกขุสังฆจัก อัตโขจตุตังสุทากาลิกังเทวนังเอตโหติยังโขภควาสเกสุยหคติโกจระมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเก นะรติปัตตเมติวิสุตเตหิสเปรันตหิสัทธาหิสันโลตากุติเทวตาเยปีนะสันนิตาโหติภควันตังสัญญาณภิกขุสังฆจักยนาพยามปีเยนะภควาเตโนอาภควา อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปสกถายสันติอัตโขตาเทวตานันตินานะราวิโตโสริรังวาวหังวะเรเรตาบาบังเดติ ยะเอวะเมวะสุทานิสุเทสุอัตต นาหิตาภควโตปุระโตปะ ปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังยุตาเอวันตังมัจสุเอกังวันตังเอตาโขเอกาวตาภวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสีมหายโมภวตังสมิง เทวกยานันตาภนัง ทังปิตาเยวะปัสสติสโขอปลาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสีทัสสะภิกขโวตังตังอิจตังสุโตมัง สาราทีวะเนวราติคาเหตาหิริรักติปฏิตาติอโขปลาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเจตตัง หิลังเทวตาวิลังละลังหอธรรมิตาเตระติติสุตาวิมลาจกุมาสันตุสุโสนาคติอโขปลาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเยกิเจวุตังนานังอตาเตนะเตกิตมิอปายะปุมิมหายามานุสังเทสังละวายัง ปะเดปุเรสันติเตอรคาภควาภิกขุอมันเตติวิเยภิกขเววันเตสุตาภควตา สันติตาโหติภควตานังสตินาภิกขุสังฆจาเยวิเตภิกขเวสุนัตนังอาหันโต สัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควตานังเตเววะเยเตวตานันติกาเหสุงเตธาปีมังอริเยเกภิกขเวสันตุ นาคตะอันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทเตสัมปีภควตานังอิตวะเยวะเทวตานันติตา ปิเตอปิมหังอรหิเตสังเวภิกขเวเอวยานังนะมามิติภิกขเวเทวยังนะมามิติภิกขเวเทวนังนะมามิตาสุนาสาธุนังโรสาริมีเอตัมมะโก ติโตโอเตวิโกอันโตปัจจสึงภวตาเอตะทัสโลจะ สีโลกัสมิงนันทากุมภาจานิตาเยสิตาครวังวรันติสันเตสุโธสิทาติ โรมหังสาภิสัมพุโนโอธรรมะสุตาวิสันติ พิญโยปัจจสิริกาวเนกาปิวัตเวทโตมันสิสตาเลเกระเนติเตปัญญาภิกันตาเทวจานาภิกโวเตจาวะมุงสตามุนังสานังเตสัมวิญญาณังมหังสาสัง อเปเกนะคงทหันสะอะระหังสังเอเกนะนังอมานุสามทัสสุอเปเกนันตุทิสาสังเกโหสาสพังยาวิคานาจักุมาโสอติสตาโตเกสะเอ เตเทกายาวิกันตาเตยาภิกขโว เยวหังก็จะมีก็มีระโตตัสสะราคาปาอภิสมาวิ สุทิมันโตทิมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวินังสาขายสายขาโนทิมันโตทิมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนัง สาลิทิสายขานันติโนทิมันโตทิมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนังอิเจโสนะขายกานันติโนทิมันโตทิมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนังมิสายขานันติโน ทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนัง กุมิโลราชัยโกเสสาขานะ อาทิอริกามิโลราชัยโกโสกัสมิติวนังปุริสังราชา สาติคณปติมาราชาสันติโสพุทธาปิสัพพโวนะมานาปรายทิมันโต ติมันโตนะโนสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิตัง อาจารย์สังราชาวิโหสาปติคุณปติมหาราชาสันติโสพุทธาติสัพพโวนะมานาราชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนัง มัจจิมาทิสังราชาวิโหสาตินะ มหาราชาติโตพุทธาปิสัพพโวนะมานาทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนัง อุจจาระจติสังราชาวิโรสาติยะติมหาราชาสันติโสราติสาวโหติสมานาราชาทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโน โมทามานาภิกามุนังมิติวนังปุราทิสังโสติ รุณโกยะวิโขโกวิโลเวตุจะโนเทสนานาสุราติสานุนาสุราสเกนะปัสสะ ยเสวยาวิโนตาสาโกยติถายุเวนทุวิเวนทุใจผู้ใจผู้โตตาจันโนโนตาอินทุมันทุนิมันทุจานาโกสะจะเท วะสโตจะมาติงเจเสโนสันโธนะโนราชานะโนตโก อาปูจะสิงโกเจวาทิรุวิโยจวจายตาเจโนมันทวราสาทุจามุราบุราหุกาเวยาวนังอากูนบานาคาเวสานุราอามาเวนาอากูพยกาสมา พิยามุนาทัสสะจาบะอากูนาคาตติโนละโนอาโคโสภคาตปินมนัง เยนะคะราเชตหาสาหาสายิกาทิยาวจิทิสุราสาเวหายสาเตวนามัจ จะปตาติลสุปนาอิติเตสนามังอภยันตาอารุเยสุปโนโยโกพุโตสัมมะจิงวาวาจินตานาคาสุปนาสนะกุ พุทธาชิตาวะชีละหันเตนะสมุทังอตุลาติตาเตโสสัสเตเตคิมุโตยสันโนพยาวิสมาอตุลาเนนะอัคราสา เวปจิติตุติจะปะหาลาโทนะมูจิสหสัจจะปริตานังสเพเวโรมานิยาอทิงเสนังอรุวัตนังคงทัสโส ธัมมโยธานิมันตันติวิกุณังธมิติงวนังอาคูเทวาปฐวีเตโชวายโยนามุนาเทวาโสรานาราวนานิกาอาคูเทวาสันติโนเสเทกายาสเพนานันนิโน อิทิมันโตอิติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุณังมิติงนังวันตุเทวาลาเลชสุมาเทว ทุเวยามาจตสุนิกาเทวาตถมาคูลุตาวิยาเนวาเตยาบาคูลุตาเตตาลุตาอาคูนาวกาวสุนังวสโเตโตสุนะ ปุรินทโวเสเทกายาสเพนันโนอิทิมันโตอิติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังมิติงนัง อาคูตาภูเทวานมังคุรานิกาจารุชาจักุปมาปมานิกาโนโนหาธัมมาจอุณตาสัญญา สุริยจิตาอาคูอาคูนะสาโนนะเสเทกายาสเพนันอิทิมันโตอิติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามงนังมิติงวนังสมานานานามนุสามนุสตามนุกาอาคูอาคูโนริกาอาคูระโยเทวาระเจนะโนพระกาพระกาอาคูเทวโนเสเทกายาสเพนันอิทิมันโตอิติมันโต นะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามงนังมิตินังนานาคูเอสาอาตนาโกระโกเอวาระ นาริกามาติกาติโนระต อัตยังอากาปชุโนริกาปฏินาสเสเทกายาสเพนันอิทิมันโตอิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามงนังมิติวนังเขมยาลุตายามาสิโนพระลาเตโชหิมานาตวานิวาริโตอาคูละคูปริมตาสเสเทกายาสเพนันนิโน อิมันโตติมันโตนะมันโตสันติโนโมทานาภิกามงนังมิตินังอันเตเตเตนะสัพเพนันนิโนเรวันเยวะคันจุงเยจันเยตติตาสาภุญญาติรังโหกะเป็นธรรมะนังปะโหยลังมากังจันทวังติตัง สุภัมปริโตจะ พุท ตาอิทิมันโตสหสันนังกุ มาโลติโสจะโสคสมิตินังสัมมาพุทธังมหาวมิติตังอิมันโนสุติมันโตโยสันติโนริตาติตาโกปัจเจวิโนเทตะโนอาคาปริโตปริวัโทเตจะสัพพังคิเตสินเตเทเวสังเกเนวิริกตารัตนังมณิเตตถาวนังวเตนะลาเคนะปัทมัตุโอมานาปริเทวะมาโวติตาโพตินะอิติตตามหาเสโนนันเนติตาปรินาตระเตอสังฆตนาเทระวังยถาพุทธเมโขยถายโตสวิสุโกกลาโสปชาวติวัฏภวายสังวสัมปตังสัมภะ วาพิญญาวิโกนาโยกุมาโตอาสิตตาสังเกนะเตเตวนาวิกันตาเตวิชานานิโส เตกะพระหงสุตาวุนังสานังวิระ วิตานาเกหะโมงเนสังโลปิชยุงสเพวิสังฆาวิตายสสิโนมนติสาภุเรหิสากาเตชะเนสุตาติ